อืมแต่วิทยาศาสตร์คือมันวัดได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะๆเลย มันก็เลยแยกทางกันไง
มัน
เห็นไหม
มันมันเป็นแนวคิดมันเป็นแนวคิด
อ่ะ อ่าเข้าใจเข้าใจ
เป็นแนวผสมอ่ะคุณบีเข้าใจไหมอัน metaphysics เป็นแนวผสม
ปรัชญามันคือแนวคิดมันคล้ายๆนิยายวิทยาศาสตร์นะ
เออ
มาแล้วมาแล้ว
เออ
อ่าค่ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเป็นบลักใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผมผมตั้งไล่ไล่ประเด็นอยู่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นคราว
ก่อนจะเป็นวิทยาศาสตร์
<laughs>
เนี้ยพอเราพูดถึงพอเราพูดว่ามันแยกทางกันแล้วปุ๊บเนี่ยคราวเนี้ยอภิปรัชญาหรือที่ใช้คำว่า metaphysics เนี่ยยังเป็นวิทยาศาสตร์อยู่หรือไม่
ไม่เพราะว่ามันแยกไปแล้วไง แยกไปแล้วไง
อ่าโอเค
แต่มันรวมอยู่ในวิทย์ด้วยนะที่ผมหาข้อมูลมา
เคยเคยรวมไงเคยรวมไงกาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมันเคยรวม แต่ตอนนี้ไม่อะ
พี่เช็คมาเลยพี่พี่เช็คพี่เช็คอภิปรัชญาแล้วพี่มาเลยเหรอ
เคยเคยรวมเคยรวมแล้วแยก เคยรวมแล้วแยกทีหลังใช่ไหมหรือว่าไง
สวัสดีครับ
อ่ามันแยกมันแยกสมัยนิวตันอ่ะพอนิวตันแบบรู้ฟิสิกส์เยอะขึ้นเยอะขึ้นเขาก็ทดลองนู่นนี่นั่นใช่ไหม
มันไม่ใช่คำว่ารวมเดี๋ยวผมขอขออีกกันมันไม่ใช่คำว่ารวมแต่ตอนนั้นนะคำว่าฟิสิกส์หรือวิทยาศาสตร์มันยังไม่มีด้วยซ้
เออ อ่ามันไม่มีไม่ใช่ได้ใช้คำนี้เลยตอนนั้นอ่ะสมัยนั้นอะ
แต่เวลาเรา search มันจะเขียนรวมนะเป็นปรัชญาศาสนาวิทยาศาสตร์รวมกันเลยนะ metaphysics มันเขียนรวมนี่เลยนะ
ก็สมัยก่อนไงก็สมัยก่อนสมัยนี้มัน
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราหาข้อมูลตอนเนี้ยมันขึ้นมาแบบนี้เลยในข้อมูลอะ
ก็ไม่รู้อ่ะก็ แล้วแต่คนจะ คิเออแยกจะรวมแต่ว่า
มูลหากันได้ดีเข้าใจป่ะ
คือ มันมันก็มีหลายเกณฑ์ใช่ไหมล่ะเอาเอาแต่เอางี้ดีกว่า วิวิทยาศาสตร์เนี่ยเรานิยามไว้ว่ายังไงอ่ะ ถ้าถ้าเราจะแยกปรัชญาออกจากวิทยาศาสตร์
มันก็มีหลายแบบอะ <laughs> ให้พูดยังไงวะ มีถ้าทดลองอะไรเงี้ยส่วนใหญ่
อืมซึ่งซึ่งซึ่งปรัชญาไม่มีทดลองถูกไหมปรัชญาไม่มีทดลอง
ก็เลยบอกบอกคุณบีว่ามันมันรวมรวมกันหมดไงมันไม่ได้เป็นวิทยาศาสตร์จ๋าแบบแบบเดี่ยวเดี่ยวๆไงที่ผมบอก
นั่นแหละประเด็นก็คือ ถ้าจะเอาเกณฑ์การทดลองอ่ะวิเออปรัชญามันไม่มีทดลอง
ไม่มีเพราะวันนี้มัน metaphysics มันเป็นโดยรวมปรัชญาศาสนาวิทยาศาสตร์รวมกันมันคิดประมาณนี้ ไม่ได้หมายความว่าตีตกวิทยาศาสตร์ไม่ใช่
รวม รวมยังไง
ผมผมก็ส่งให้คุณไปดูแล้วไม่อ่าน
อ๋อ
ำเอาไงต่อไหมต่อไหมพี่ม่อนมายัง
เพราะว่าอริสโตเติลเนี่ยเขาเขาคิดเรื่องวิทยาศาสตร์
อ้าวสวัสดีพี่เช็คมาตั้งแต่เมื่อไหร่โอเค
เข้าใจไหมช่วงแรกอะ
ครับ ขึ้นมาเมื่อกี้ เห็นคุยหัวข้อนี้ก็เลยแวะแวะขึ้นมาครับทักทายทุกท่านครับผม
ครับ อ่า
สวัสดีครับพี่เช็คอ่ะครคราวนี้อ่ะพอพอพอเรามาเรื่องอภิปรัชญาปุ๊บเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
อภิปรัชญามันคือหมวดหมู่ใหญ่ๆกว้างๆของคำว่าปรัชญาใช่ไหมคราวเนี้ยเราควรเชื่อ คำว่าอภิปรัชญานี้ทั้งหมดโดยรวมเลยไหมหรือเราควรหยิบยกเชื่อแค่บางเรื่องที่มันดูสมเหตุสมผลหรือมันไปก็ได้กินกับสติปัญญาของเรา
<laughs> คำพูดคุ้นๆว่ะ
เออเกลียดคำว่ากินกับสติปัญญาเชียร์คำพูดบางด้วงชัด
แคทเธอรีน แคทเธอรีน
พบมาใช่ไหม
เฮ้ย เขาก็จะมาเก็บลิขสิทธิ์ว่าคืออย่างนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าปรัชญาเนี่ยมันไม่มีคำตอบที่ตายตัวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่มีผิดถูกอยู่แล้วอ่ะ เอาอย่างเช่นเนี่ยศาสนานิยมกับจิตนิยมที่เถียงกันเนี่ย มันก็ไม่มีใครผิดใครถูกนะ หมายถึงว่าเราเราไม่ได้มีหลักฐานยืนยันว่าอีกฝ่ายหนึ่งผิดอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า เลือกเลือกได้ไหมก็ก็เลือกได้ก็เอาขนาด คริสต์กับอิสลามอย่างเงี้ย ที่มีอภิปรัชญาที่มันต่างกันมากๆอย่างเงี้ย ถามว่าแล้วแล้ว แล้วมันก็จะมีอันถูกไหมล่ะเราก็ไม่รู้อีกนะทีเนี้ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยความความเป็นปรัชญามันจะเป็นอย่างเงี้ย คือคำตอบมันไม่ได้มีถูกผิดอ่ะไม่เหมือนวิทย์อ่ะ
ซึ่งซึ่งคำว่าเลือกในที่นี้คือเลือกเชื่อ
ใช่ใช่มันคือการเลือกเชื่อใช่
ถูกไหม
เหมือนศาสนาเลยมันคือศาสนานั่นแหละ
ๆจะเรียกศาสนาว่าที่เลื่อนลอยได้ไหม
เอ้ามันคือศาสนาเหรอ
มันไม่เชิงว่าเลื่อนลอยคือมันจะปะไอปรัชญาเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เอามาใช้ในการเป็นเครื่องมืออยู่ก็คือตรรกะวิทยาไง
อือฮึ
มันจะมี logic นะเออมี
ถ้าผมผมมีคำถามนะปรัชญากับวิทยาศาสตร์เนี่ยเอามาใช้ด้วยกันด้วยไหมประกอบกันไหม
logic อยู่ ได้ในวิทยาศาสตร์บางสาขาก็ใช้เอ้าอย่างทฤษฎีเอ่ออะไรวะบิ๊กบงบิ๊กแบงเงี้ยเอาก็ปรัชญานั่นน่ะนะ
เออ
อ่าเรียบร้อยเลยนี้สายวิทยาศาสตร์เรียบร้อยเลย
ตอนนี้คือมีปรัชญาเป็นพื้นฐานใช่ไหม
เรียบร้อยอะไร <laughs> เรียบร้อยยังไง
เรียบร้อย
คือคือมัน
ก็ถ้าเปรียบกับเมตาฟิสิกส์ก็ได้ไงนึกออกป่ะ
มัน
โอ้ยเมตาฟิสิกส์แล้วเหรอ
เออ เพราะว่าใช้ปรัชญาเหมือนกัน
คือ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเรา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 ดูป้ายเนี่ย
ถูกไหม ก็ไม่ได้ต่างกันไงทีนี้เข้าใจป่ะเออ
ที่ถามว่าทำไมถึงเป็นใช่ไหมเนี่ยเรามาดูป้ายเนี่ยป้ายเห็นคำว่าอภิปรัชญาใช่ไหมอะไรคือ
มัน
อ่าจริงแท้แล้วทีนี้มันจะมีเรื่องของ จักรวาลวิทยาลักษณะที่แท้เนี่ยคืออะไรนี่ไงเห็นไหม
ผมว่ามัน
บิ๊กแบงมัน บิ๊กแบงมาตอบคำถามนี้
มันเป็นแนว
มานี่มาเดี๋ยวผม
มันเป็นแนวคิด
ไม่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 จะเคลมอย่างนั้นใช่ไหม
มันเป็นแนวคิดที่ต่อยอดจากวิทยาศาสตร์ที่ยังไปไม่ถึง
จะจะ จะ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 เคลมจะเคลมว่าอภิปรัชญาคือรากฐานของวิทย์ใช่ไหม คือเป็นใช้ร่วมกับวิทย์ใช่ไหมงั้นถ้าผมตีปีมิตรว่าถ้าปรัชญามันไม่ใช่หาการหาคำตอบแต่มันคือการตั้งคำถามแต่ต้องใช้วิทยาศาสตร์ในการหาคำตอบคำเนี้ยเราควรเชื่ออันไหน
ถ้าคุณบีมองคุณบีว่าใช้ร่วมกันไหม
มันก็
มันร่วมในการตั้งคำถาม
เออมันร่วมคนละแบบไงเพราะว่าปรัชญามันให้ตั้งคำถามแต่มันไม่ได้สนใจคำตอบเหมือนวิทยาศาสตร์
มันไม่ได้หาคำตอบ
วิทยาศาสตร์มันสนใจคำตอบไงทีนี้
ผมยืนข้าง product นะ เรื่องนี้ผมยืนยืนข้าง product
<laughs> เอาแล้วเอาแล้ว
เอามามามาพี่เชฟมาพี่มาพี่มาพี่
อุ้ยแต่ เอ้ยแต่ช่วงนี้พี่โปรดักมือ
และผมก็พิสูจน์ด้วยพิสูจน์ด้วย
มือขึ้นนะช่วงนี้พี่โปรดักมือขึ้นนะ อ่าไม่ได้
เอามามาพี่พี่เชฟว่ามา
คืองี้ครับ
ว่ามา
โอเคนะครับ คืองี้ เวลาเราพูดถึงอภิปรัชญาเนี่ย เรากำลังพูดถึงศาสตร์ที่มันเป็นฐานของวิทยาศาสตร์ ถ้าสมมุติว่า คำว่าทุกผลจำเป็นต้องมีเหตุเนี่ย ไม่ถูกยอมรับก่อน มันจะไม่เกิดการไปทดลองขึ้น มันจะไม่เกิดกระบวนการที่เราเรียกว่าวิชาวิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน ถ้าเราไม่ยอมรับประพจน์แรกก็คือทุกผลจำเป็นต้องมีเหตุ ซึ่งไอ้ประโยคว่าทุกผลจำเป็นต้องมีเหตุเนี่ยเขาไม่ได้ไปศึกษาในวิทยาศาสตร์ แต่เขาศึกษากันในอภิปรัชญา ทีนี้ที่แครอทบอกว่าปรัชญามันคือการตั้งคำถาม ใช่มันคือการตั้งคำถาม แต่ไม่ใช่ทั้งหมด บางอย่างมันก็ผลิตข้อความหรือความรู้ที่เป็นสัจพจน์ขึ้นมา อย่างเช่น สิ่งที่ไม่เหมือนกันเนี่ย มันจะต้องไม่ขัดกัน สิ่ง ความความกฎแห่งความไม่ขัดแย้ง หรือว่าประโยคที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ ก็คือทุกผลจำเป็นต้องมีเหตุ เหมือนกันหมอหมอถ้าไม่เชื่อก่อนว่า ยาสามารถรักษาโรคได้ เขาก็จะไม่ไปเรียน พวกวัตถุดิบสำหรับทำยาเพื่อไปรักษาโรค เพราะฉะนั้นเนี่ย ปรัชญาเนี่ยมันจะเป็นฐานของความรู้ในแง่นี้อ่าประมาณนี้
อ่ะคราวเนี้ยพอมันเป็นฐานของความรู้อะผมเข้าใจตรงนั้นพี่แต่เราสามารถเอาปรัชญามาเคลมว่ามันคือความจริงได้หรือไม่ล่ะ
แล้วแต่
จริงอ่ะ
แล้วแต่กรณี
และแครอทว่า
คือแล้วแต่นิยามได้หมดเลย
ผลจำเป็นต้องมีเหตุไหม
มัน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 สามารถเคลมได้ในบางกรณี
ถ้าบอกว่าผลจำเป็นต้องมีเหตุอ่ะ
มันเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาตินะครับที่วิทยาศาสตร์ไปไม่ถึงไง
อ่า
<laughs> โอ้ย
อันนี้เราเราเราไป
ไม่ไม่คือ
คือเขา
สรุปกัน
คือว่า ความความเข้าใจเรื่องคำว่าเหนือธรรมชาติในในแบบที่เราเข้าใจอะครับ
เฮ้ยคุณ หยุดหลอนสักทีดิคุณโปรดัก
กับ
พี่ลงก่อน
คลิปคุณวิ่งว่อนติ๊กต็อกเลยเนี่ยคุณยังไม่หลุดหยุดหลอนอีก
คือความเข้า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งขัดกันอย่าเพิ่งขัดกัน
เดี๋ยวเราขอช่องให้พี่เช็คก่อนขอช่องให้พี่เช็คก่อน
อ่าพี่เช็คก่อนให้พี่เช็คแกก่อน
ผมลงดีกว่าโจดี้มารำคาญ
<laughs> เอาแล้วเอาแล้ว
อ้าว
คือ
เฮ้ยโดนตีแล้ว
อ้าวอ้าว
ไม่แต่แต่จะบอกว่าเอ่อมันมีคนคิดเหมือนพี่โปรดักเยอะนะอืมไม่ไม่ไม่ใช่พี่โปรดักคนเดียวหรอกคืออย่างนี้
เอา
ไปแล้ว
โอ้จบเลยพี่พี่จอรี่มาจบเลย
<laughs> คือ ก็นั่นแหละมันมันสามารถเคลมได้บางส่วนนะพี่แครอทวิทยาเออปรัชญาน่ะ เออในใน part ที่ที่มันไม่ใช่ fallacy อ่ะมันมันสามารถเคลมได้ฮะ อืม เอาเอาแบบแบบ logic logic ล้วนๆอ่ะเคลมได้
มันมันมันเคลมได้
เหมือนที่
มันมันเคเค
เหมือนเหมือนเวลาเรายก argument อ่ะพี่พี่แครอท
ได้ต่อเมื่อมันเป็น
มันมันคือ argument เลยนะ อืม argument แบบ pure ๆอ่ะไม่เอาหลักฐานอ่ะเนี่ยสามารถเคลมได้เลย
ไม่เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะพี่พี่จอรี่พี่จอรี่อยู่ปะเนี่ย อ๋ออยู่เหรอ เอาไงอ่ะพี่บีต้องเลือกว่าระหว่างพี่จอร์ดี้กับพี่โปรดักอ่ะ
ฮะเลือกอะไร
เลือกทำไมทำไมต้องทำไมต้องเลือก
เออ เลือกอะไรวะ
ก็ก็พี่พี่โปรพี่โปรดักบอกถ้าพี่จอร์ดี้อยู่เขาเขาไม่คุยไงเขาโดดลงมาแล้วเนี่ย
อ้าวแล้ว
ใครใครใครเป็นอะไร
ไม่ไม่ประเด็นประเด็นคือพี่จอร์ดี้ขึ้นมาแกก็ไม่ค่อยได้พูดหรอกแกไม่แกไม่ค่อยว่างแกทำงาน
เออ
แก
อ้าวสรุปวันนี้เฮียเฮียทำงานเหรอแต่ว่าเฮียหยุดไม่ใช่เหรอ
เออเออ
พี่บีแล้วไอ้จากรูปของพี่บีอ่ะแล้ว
แก ใช้เสียงไม่ได้
วิทยาศาสตร์อยู่ตรงไหนอ่ะรูปของพี่บีน่ะ
ไม่มีก็มันแยกกันไปแล้วก็ยังว่า แยกไปแล้วครับ
แยกไปแล้ว
สมัย
อืม
สมัยถ้าถามว่าสมัยก่อนใช่ไหมสมัยก่อนมันก็อยู่ตรงจักรวาลวิทยาครับพี่เงก อยู่ตรงอภิปรัชญา
เงเข้าใจว่าตัวปรัชญาเองอ่ะมันคือรากฐานของแทบจะทุกองค์ความรู้อ่ะไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์เอ่ยคณิตศาสตร์เอ่ยศิลปศาสตร์เอ่ยภาษาศาสตร์เอ่ยมันจะมีรากฐานเป็นปรัชญามาก่อนน่ะ แล้วมันค่อยๆมีองค์ความรู้มาต่อยอดจากปรัชญานั้นๆน่ะขึ้นมาเป็นแบบวิทยาศาสตร์ขึ้นมาเป็นคณิตศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ก็ใช่เพราะว่าสมัยก่อนมันไม่มีคำว่าคณิตศาสตร์ไม่มีคำว่าวิทยาศาสตร์
อืมฮึ
แม้กระทั่ง
คือ
แม้กระทั่งการเมืองหรือเศรษฐกิจก็ก็มีส่วนเป็นปรัชญามาก่อนเหมือนกัน คือปรัชญามันเป็นวิชากว้างอ่ะ
คือคือกะ
กว้างมาก
ไม่แต่กะการการที่ว่าจะเอาหลักปรัชญาหรืออะไรมาเคลมกลายเป็นคำตอบได้เลยอ่ะมันต้องขึ้นอยู่กับตรรกะหรือการที่ว่าเห็นเป็นเชิงประจักษ์เช่น ก่อนก้าวที่สองก็มีก้าวแรกอันเงี้ยถูกปะมันมันต้องอย่างนั้นนะแต่การที่ว่ายังหาคำตอบไม่ได้เช่นจิตโลกกลมจักรวาลมีขนาดกว้างหรือเล็กแค่ไหนอะไรเงี้ยอันนี้มันใช่ปรัชญาตอบไม่ได้ถูกปะล่ะ
มันก็ไม่ซะทีเดียวอะสิเพราะว่าประเด็นก็คือปรัชญามันไม่ได้เป็นเชิงประจักษ์ตั้งแต่แรกอะ เออ มันมันมันเป็นอย่างนั้นอะ
ก็นั่นแหละคคราวนี้มันไม่
มันปนกันมันปนกันแครอท
มัน
คือในช่วงแรกๆที่เกิดวิชาการความรู้ขึ้นมาเรียกทุกอย่างว่าปรัชญาไปหมดทั้งวิทยาศาสตร์ในตอนนั้นด้วยเหมือนไปดูอนักซิเมนเดอร์อ
เออ
อ่ะอันนั้นอ่ะ
นักซิไมนัส ก็มันก็จะปนกันพวกจักรวาลมาจากอะไรวัตถุธาตุแรกคืออะไรบอก
เออ
บอกลมบอกอากาศบอกน้ำบอกเนี่ยมันปนกันในตอนนั้นแล้วพอความรู้ของมนุษยชาติเนี่ยค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆมันก็ค่อยๆแยกตัวกันว่าตกลงเราจะแบ่งหมวดหมู่ของวิชาความรู้เราด้วยอะไรกันแน่
อ่ะตอนนั้นเข้าใจพี่
คนกลุ่มหนึ่งก็แบ่งที่กระบวนการศึกษา
นี่ไง
ถ้าเป็นเรื่องในธรรมชาติมันก็จะกลายเป็นวิทยาศาสตร์ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ต้องใช้เหตุผลมันก็จะกลายเป็นปรัชญา อ่าตรรกะปรัชญาคณิตศาสตร์ชุดหนึ่ง อะไรแบบเนี้ย
อย่างจิตวิทยา
ผม
สังคม วิทยาภาษาศาสตร์เศรษฐศาสตร์พวกนี้ก็เคยเป็นปรัชญามาก่อนหมดเลยนะ คือคือมันเข้ามาแยกไง
ก็ก็
มันมาแยกทีหลังไงพวกเนี้ย
ก็ถูกถูกคือคือพอยต์อะคือมันแยกแล้วถูกไหมล่ะ
เออมันก็เลย
ไม่ใช่ฝนตกว่ะมาดูมาดูมาดูพี่คุยมาก่อนเก็บภาพให้ฝนตก
คือพอมันแยกไปแล้วเนี่ยมันก็เลยเอ่อไม่ควรจะกลับมารวมกันอีกรอบมันมันแยกแล้วแยกเลยเหมือนเหมือนสายวิวัฒนาการ
คือ
ใช่
เข้าใจปะ
แล้วก็ แล้วก็อีกอีกอันหนึ่งอ่ะคือที่มีคนลดคุณค่าของอภิปรัชญาหรือปรัชญาเนี่ยก็เพราะความปนกันนี่แหละมันก็เลยเกิดเป็นคำถามว่าเออเราต้องทิ้งปรัชญาแล้วก็เอาวิทยาศาสตร์มาอย่างเดียวไหมอ่า
อ่า
หรือว่า ปรัชญาก็รวมกันอะไรแบบเนี้ยคือเพราะปนกันนี่แหละมันเลยทำให้โดนวิพากษ์ คนกลุ่มหนึ่งเขาก็เลย
ใช่ใช่
อ่าถูกว่าครับ
บอกถ้าเราจะทิ้งมันเลยเราเราจะทิ้งมันเลยก็ไม่ดีใช่ไหมเพราะว่ามันก็เป็นองค์ความรู้เป็นภูมิปัญญาอย่างหนึ่งของมนุษย์ดังนั้นเนี่ยเราก็แยกมันให้อยู่ คนละที่กัน
อ่า
อ่ะปรัชญาก็ปรัชญาวิทยาศาสตร์ก็วิทยาศาสตร์
อ่าแปลว่าพี่ ไม่แปลแปลว่าตอนเนี้ยพี่กับผมมาเห็นตรงกันคือมันควรแยกกันนะแต่ว่าที่พี่ไปยืนฝั่งเขาเมื่อกี้เขาบอกว่ามันคือสิ่งเดียวกันเด้อ
เคยเคยเป็นสิ่งเดียวกันเมื่อกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
โนเขาไม่ได้ใช้คำว่าเคยพี่ยาพี่บียาพี่ยายัดคำเขาไม่ได้บอกว่าเคย
เคยเคยเป็นสิ่งเดียวกัน
ไม่รู้อ่ะแต่ว่า เว
ไม่เป็นไรพี่บี
เวลาจะ
<laughs> เข้าใจอย่างนั้นนะ
พี่โปรดัก พี่โปรดักจะใช้ชื่อพี่บีเนี่ยเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับพี่โปรดักตัวเอง ยังยินดีกับพี่
ไม่
อย่าอย่าพี่บีมันมันตั้ง
เพราะผมถึง ผมถึงระบุคำให้มันชัดเจนไงว่าเผื่อพี่ผู้ดักแกจะเอาไปอ้างไง
มัน
เออผม
มันตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่มันเดี๋ยวสายรายงานผมตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่พูดไปไปไอยอเขาเขาเอาไปเคลมเด้อ
<laughs> โอ้ไว้ใจไม่ได้ว่ะ เออเออ
บอกว่า ถ้า คือความหมายของผมอะที่ผมยืนข้างโปรดักคือถ้าในความหมายคืออภิปรัชญาหรือปรัชญาเป็นฐานของความรู้ในเชิงวิทยาศาสตร์หรือความรู้แบบอื่นๆอันเนี้ยผมถือว่าผมอยู่ฝ่ายสนับสนุน
อ่าซึ่งซึ่งผมก็ก็ยืนแบบนั้น
ถ้าถ้าบอกว่ากระบวนการศึกษามันเป็นแบบเดียวกันอ่ะอันนี้ไม่ใช่ ผมยืนในในแง่ของฐานของความรู้ อ่าประมาณนี้
ผมเข้าใจว่าทุก คนก็ยืนเหมือนพี่เช็คนะแม้กระทั่งพี่แครอทกับผมก็ก็น่าจะยืนเดียวกันยกเว้นพี่โปรดักเพราะว่า ก็นั่นแหละคือ
ครับ
คือเข้าใจว่ายืนเหมือนกันอยู่อืม
อ่า คราวเนี้ยพอเป็น
มันมันก็ก็เลย
ก็คือ
มันเป็น
เข้าใจพี่โปรดักอยู่ว่า เข้าใจพี่โปรดักอยู่ว่ามันเหมือนเหมือนกับว่าเหมือนพี่โปรดักเป็นคนสมัยก่อนอะไรประมาณเนี้ยก็จะคิดแบบนั้นซึ่งเข้าใจ
โปรดัก โปรดักบอกเลย เมื่อวานยังจับมือกูอยู่เลยวันนี้ถีบกูแล้ว
เออ
คือ ทุกคนยืนว่าปรัชปรัชญาเนี่ยก็คือแบบ เป็นพื้นฐานของการ อ่าของวิทยาศาสตร์ใช่ไหมแต่โปรดักยืนว่าวิทยาศาสตร์ก็คือหนึ่งหนึ่งในสาขาของ ปรัชญาใช่ไหม
อ่า
ผมเข้าใจถูกไหม
ไม่รู้ว่าแกเหมารวม
คือเอางี้เอา
ต้องสมบูรณ์ใช่ไหม
ไปหมดแล้ว
เอาเอางี้เขา
แกเหมารวมไปหมดแล้ว
เอาแล้วคุณอาร์ตทำไม
เขาบอกว่าคำว่า ไม่ปรัชปรัชญาคือปรัชญาพี่แต่เขาบอกว่าอภิปรัชญารวมสามอย่างคือศาสนาปรัชญาและวิทยาศาสตร์
การคือแนวคิด
ฮะ อ่ะมันก็เขียนอยู่ที่ว่าอ่าอภิปรัชญามันก็คือหนึ่งแขนงของปรัชญา มันก็เขียนอยู่ที่
ถูกเราจะเข้าใจ
ซึ่ง
แต่แต่ว่ามันมัน
ว่าอภิปรัชญามีสามขา
ซึ่งซึ่งมันมีเหตุผลนะ
มันมีอีกวิธีหนึ่ง
มันมีเหตุผลอยู่ ทำไมถึงสามอย่าง
ดีนะไม่รวมพระมหากษัตริย์
มันมีอีกแนวหนึ่งคือถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ายืนว่า ข้อหัวข้อที่ศึกษากันในปรัชญาในอดีตอย่างเช่นความเร็วความแรงเนี่ยเอ่อมันคือหัวข้อที่มาศึกษากันในวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันเนี่ยเราก็สามารถที่ว่าจะจะยืนได้ว่าเอ่อปรัชญาเนี่ยมันก็คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาความรู้ที่มันเป็นองค์องค์ความรู้ในเชิงวิทยาศาสตร์ได้อย่างเช่นเราไปยืนเรื่องถ้าไปดูหนังสือของอริสโตเติลเนี่ยมันจะมีหนังสือว่าด้วยเรื่องจิตใช่ไหมและปัจจุบันก็กลายเป็นจิตวิทยาหรือว่า ไอ้วิธีการพิสูจน์พระเจ้าเรื่องผู้ขยับกับผู้ไม่ขยับเนี่ย แล้วมันก็จะมีศัพท์เกี่ยวกับเรื่องความเร็วความแรงการเร่งการการขยายตัวอะไรแบบเนี้ยมันก็เอามาพัฒนาต่อกลายเป็นความรู้แบบฟิสิกส์ในปัจจุบัน ถ้าถ้าถ้าเราบอกว่ามันคือการการพัฒนาการของความรู้อ่ะจากศาสตร์ที่เรียกว่าปรัชญาแล้วก็บางส่วนบางหัวข้อก็กลายไปเป็นวิทยาศาสตร์ แบบนี้มันก็ผมว่ายืนได้เหมือนกัน แม้แต่ไอ้เรื่องชั้นฟ้า ผมจำไม่ได้แล้วเขาแบ่งชั้นฟ้าเป็นกี่ชั้น อ่ามัน ตอนนี้เขาก็มีการแบ่งชั้นฟ้าอยู่ใช่ไหมล่ะในในในองค์ความรู้ปัจจุบันของเราอ่ะ
มีครับมี
อ่าคือถ้ายืนในแง่ของ
ยังไม่ได้รับการพิสูจน์
ศาสตร์นี้เป็นตัวพัฒนาอีกศาสตร์หนึ่งอ่ะ ศาสตร์นี้เป็นตัวพัฒนาอีกศาสตร์หนึ่งอ่ะเราก็อาจจะ ให้เอื้อให้นิดนึงว่าเออเราจะบอกว่า วิทยาศาสตร์เคยเป็นปรัชญามาก่อนก็ได้ อันนี้คือพูดแบบแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ compromise <laughs> พูดแบบพูดแบบประนีประนอม
ถนอมน้ำใจ ถนอมน้ำใจ
คือคือมันมีมันมีเหตุผลนะพี่แครอทว่าทำไมพี่โบดักถึงเข้าใจว่าสามอย่างเนี้ย
ตรงๆก็ถนอมน้ำใจเขาแหละ
มันรวมอยู่ในอภิปรัชญา
ไม่
มัน
คือคือไอ้สามขา
มันมัน
แล้วแล้วพี่บีจะไป จะไปเคลมว่าพี่เข้าใจเขาพี่เข้าใจเขาได้ยังไงในเมื่อเขายังไม่เคยบอกว่าทำไมเขาเข้าใจแบบนั้น
ไม่ไม่มันพี่โปรดักแกเอาข้อมูลมาจากเอ่อใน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 เน็ตนี่แหละครับพี่เงี้ย คือ
คือมันเป็นสามขาถูกไหมพี่อภิปรัชญาแล้วลากเป็นสามขาถูกไหม
มัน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 ไม่ใช่สามขาแบบนั้นคืออย่างนี้ ไอ้ที่พี่โปรดักเขาพูดถึงเนี่ย ว่า
เออเออไม่ไม่พี่พี่บีพี่บีจบแล้วพี่
ฮะ ฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อว่าพี่เง็กอ๋อว่าเปล่าเปล่านึกว่าว่าพี่บีเปล่าเปล่าว่าพี่เง็กคุณน่ะไม่เข้าใจจริงเออพี่เง็ก
อะไรผมเค้กยังไม่ได้ว่าอะไรพี่โปรถักเลย
คืออย่างนี้มันมันมีในเน็ตจริงๆ ข้อมูลแบบแบบพี่โปรดักเนี่ยมันมันมันไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะมันมันมีคนที่ที่เชื่อประมาณนี้อยู่ แล้วแล้วก็ผมสามารถอธิบายได้ ก็คือ ไอตัวสามสามสามขาที่มันอยู่ในอภิปรัชญาเนี่ย เนื่องจากเอ่อรากรากของอภิปรัชญาเนี่ยมันคือเรื่องของความจริงแท้ใช่ไหม ทีเนี้ยไอไอไอสามตัวนี้มายังไงใช่ไหมอย่างเช่นศาสนาเนี่ย ศาสนาเนี่ย เป้าหมายมันก็พูดถึงเรื่องความจริงแท้เหมือนกัน แต่มันเป็นความจริงแท้แบบพวกโลกหลังความตายอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยเห็นไหมขาขาที่มันไปเวเนี่ย ถามเรื่องของสัจธรรมอ่ะ มันก็เลยเอาศาสนาเข้ามารวมได้ เนี่ยเนี่ย อันนี้คือขาขาที่เป็นศาสนาเนาะ แล้วก็ขาที่เป็นวิทยาศาสตร์ทำไมทำไมอยู่ดีๆวิทยาศาสตร์มาอยู่ในอภิปรัชญา เพราะว่าขาวิทยาศาสตร์ก็หาความจริงแท้เหมือนกัน แต่มันความจริงแท้ในรูปวัตถุไงทีเนี้ย เป็น objective truth อะที่วัดได้พวกอุณหภูมิความร้อนไฟฟ้านู่นนี่พลังงานสสาร เนี่ย มันก็เลยจับเข้ามาอยู่ในนี้ แล้วก็อันสุดท้ายอะไรวะ อ่า ไม่รู้อีกอันนึงอ่ะแต่แต่เนี่ยรากฐานก็คือว่าเป็นพูดเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องความจริงแท้ความจริงแท้เหมือนกันเลย มันไอ้สามตัวนี้ต่อให้จะไม่ได้อยู่ในผังนี้ก็เถอะ แต่มันมีคนที่แบ่งจัดประเภทหมวดหมู่ว่าเฮ้ยอันนี้ก็เป็นอภิปรัชญาได้นะอะไรเงี้ย แต่ถามว่ามันจะมาเคลมได้ไหมมันก็เคลมไม่ได้หรอก พูดถึงว่ามันไม่ได้มีไว้เคลมแต่มันมีไว้ตั้งคำถาม แค่นั้นเอง ครับที่พูดมาทั้งหมดอะนะ
ซึ่งซึ่งถ้าไปยืนสามขาอย่างนั้นอ่ะปัญหาคือเขาบอกว่าอภิปรัชญาเชื่อถือได้เงี้ยพอไปยืนสามขายังไงอ่ะวิทยาศาสตร์แม่งก็ตีกับศาสนาอยู่แล้ว
ใช่ มันมันยืนมันยืนไปด้วยกันไม่ได้ ถึงเวลามันต้องเลือกครับพี่แครอทหมายถึงว่า เราต้องเลือกเอาขาใดขาหนึ่งมามามาพูด
ก็นั่นแหละแล้วคราวนี้
เราเราจะไม่พูดขาขาพร้อมกัน เพราะว่ามันจะขัดแย้งกัน อืม
ถูกแล้วคราวเนี้ยเขาไปยืนคำว่าอภิปรัชญาแยกเป็นสามขาได้คราวเนี้ยจุดยืนเขาอยู่ตรงไหนอ่ะ
แปลว่าเขาไม่ได้ยืนไง คือคือคือเราพูดได้เราพูดได้ว่ามันเป็นอภิปรัชญาครับเนี่ย
ก็ก็นั่นนะคือ
อันนี้คือเราไม่ได้ยืนนะ ต้องต้องยอมรับก่อนว่าเราไม่ได้ยืนเพราะว่ามันมีสามขาใช่ไหมล่ะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปตกขาไหนนี่ อารมณ์เหมือน อ่า ผมถามพี่แครอทนะว่า พี่แครอทเป็นคนเป็นคนครับ อย่างเงี้ย เป็นคนไหมเป็นคน แต่ไม่รู้ว่าคนไทย <laughs> ไม่รู้ว่าคนลาวคนกัมพูชา แต่เป็นคนไง
อย่างเงี้ยแสดงว่าถ้าตอบถ้าตอบทุ่งๆว่าอ๋อมันเป็น
นะ
อ่า metaphysics ครับ
ก็เมตาฟิสิกส์รวมๆอ่า
มันก็มันเหมือนกับตอบกำปั้นทุบดินไหมอะพี่บี
ไม่ ถูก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 ก็ก็ถึงบอกไงมันไม่ได้ยืนเราเราอ่ะไม่ได้เอาคำตอบเนี้ยเอาไว้ไปยืนแต่เอาเอาไว้ตั้งคำถามไงฮะ
อืม
มันไม่ได้มีไว้ยืนไง
เพราะฉะนั้นเงก็ไม่ควรจะตอบคำถามพี่บีว่าอ๋ออันนี้เป็น metaphysics ครับอ๋ออัน metaphysics ครับเพราะว่าท้ายสุดมันก็คือเงไม่รู้อะไรเลยเลยเลยใช้คำว่า metaphysics คลุมไว้ก่อนอย่างนี้ป่ะ
มันก็ไม่เชิงว่าไม่รู้มันรู้อยู่แต่มันไม่สามารถจะเลือกขาได้ไงพี่เงเราเรารู้แค่ว่าเอ้ยผมเป็นคนแน่ๆอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าเป็นคนไหนอ่ะ เป็นคนนั่นแหละ มันมันตอบได้ระดับหนึ่งแล้วกันใช้คำนี้ ตอบตอบได้แบบ
ตอบ
ระดับหนึ่ง
การตอบกำปั้นทุบดินอย่างนั้นอ่ะมัน เอามาเคลมว่าคือความจริงไม่ได้ถูกปะล่ะเพราะไม่รู้ยืนขา
ใช่ใช่มันไม่ได้มีไว้เคลมไงประเด็นน่ะก็อย่างที่บอกไม่ได้มีไว้เคลม
คืองี้ คืองี้ คืออริสโตเติลนะครับ อริสโตเติลเนี่ยแกเหมือนคนที่ชอบจัดของอ่ะ เหมือนแกแบ่งประเภทสัตว์ใช่ไหมแบ่งประเภทสิ่งมีชีวิตอ่าแบ่งเป็นคนอ่าแบ่งเป็นสัตว์ เป็นชนิด เป็นสปีชีส์เป็น genus เป็นอะไรพวกนี้ ทีนี้พอมาเป็นวิชาการเนี่ย แกก็ชอบทำแบบเดียวกันคือจัดของ แกเหมือนคนที่มีชั้นหนังสือ แล้วก็แบ่งโซนวิชาเหมือนเราเข้าห้องสมุด โซนนี้ไปอันนั้น โซนนั้นไปอันนี้ โซนนี้ไปอันนี้ เมื่อกี้ผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะ ที่แครอทบอกว่า เอ่อ ศาสนาเนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะไปชนกับวิทยาศาสตร์ คือในบางในบางด้านเนี่ย มันถูกตีความว่าศาสนาไปชนกับวิทยาศาสตร์ได้ ผมก็ไม่ ไม่ได้ไม่ได้แบบปิดตาดูนะ แต่ว่า ตัวของศาสตร์ทั้งสองอันเนี้ยคือความรู้ที่มันมาจากศาสนา แล้วก็ความรู้ที่มันมาจากวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะเป็นความรู้ประเภทเดียวกันเสมอไป กระบวนการในการศึกษามันก็เป็นคนละกระบวนการกัน อะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์บางอย่างเนี่ย มัน อะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์บางอย่าง บางอย่างมันไม่สามารถแทนที่ศาสนาได้ เหมือนพวกผมยกตัวอย่างนี้แล้วกัน เหมือนยิงปืนเนี่ย วิทยาศาสตร์เนี่ยบอกเราได้ว่าจะทำยังไงให้ลูกกระสุนมันออกจากรังเพลิง แต่ จุดประสงค์ของการยิงอันนี้เนี่ย มันคืออะไรเราเรายิงไปเพื่ออะไรป้องกันตัวไม่ป้องกันตัว อันเนี้ยมันจะเป็นงานของพวกจริยศาสตร์ มันเป็นงานของพวก ศาสนาที่จะมาบอกว่าเรายิงออกไปเพื่ออะไร เพราะนั้นเนี่ย ไม่ได้หมายความว่ามันจะมาล้มอีกศาสตร์หนึ่งแต่มันจะต้องทำงานคู่กันเสมอ อ่าประมาณนี้
ก็
ไม่พี่คือตอนนี้เราเดี๋ยวนะ
มัน
ตอนนี้เราคุยกันเรื่องการหาคำตอบนะพี่เช็ค
ใช่ใช่ซึ่งมันเป็นเจตสิกไงพี่แครอทมันไม่สามารถจะยืนเอ่อ
ต้องยก ต้อง
วิทยาศาสตร์เพียวๆได้ เอาง่าย
ต้องยก ต้องยกตัวอย่างประเด็นเรื่องที่โปรดักบอกว่ามันเป็นปรัชญาเลย
ๆก็จิตไง
เรื่องอะไรอ่า
ก็จิตนี่ไง
จริงไหมเนี่ยอ่าต้องต้องอธิบายให้ไอ้ แกแกแกลองฟังอ่ะ
คือ
อาจจะไม่รู้อ่ะ
แม่ไม่รู้อะแต่แกไม่ได้ขึ้นไง
อ่า
ถึงแกไม่ได้ขึ้นแต่ว่าถ้าให้ผมเดาก็คือเรื่องจิตนี่แหละ
ไม่
ที่ มันเป็นจุดเชื่อมระหว่าง อ่าอภิปรัชญาทั้งสามอันที่ที่แกว่ามา
อืม
คือเนี่ยผมชี้เออผมโอ้ อืม เออยังไงดีวะเออเนี่ยเหมือนอ่ะเหมือนที่เขา
ใครเป็นที่อ่ะ
มันยังไม่ถูกการแบบ
กำลังนึกคำอยู่พี่หลอดใจเย็นดิใจเย็นใจเย็นคือ
เป็นที่ประจักษ์ของวิทยาศาสตร์
คือเนี่ยเหมือนเขาพิมพ์อยู่ข้างล่างเนี่ย metaphysics พูดโดยรวมไงเชื่อได้หมดอย่างเงี้ยคือคำว่า metaphysics มันกว้างมากเหมือนที่คำที่อริสโตเติลผมเอามาตีเมื่อวานอริสโตเติลบอกว่าโลกคือจุดศูนย์กลางของจักรวาลอย่างเงี้ยเราเชื่อเหรอ ใครเชื่อ
อันนั้นมันอยู่ในตาบีอียาตคือคือตอนที่ผมเรียนอะประโยคเนี้ยเขาโดนตีเรื่องนี้ คือไอ้ที่อริสโตเติลพูดโลกเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลมันอยู่ในภาควิทยาศาสตร์ แต่ไอ้ตรงที่บอกว่าทุกสิ่งที่มีอยู่เนี่ยเอ่อมันจะมีสถานะนู่นนี่นั่น อย่างเช่นเอ่อมันมีการดำรงอยู่มันมี being มันมีอะไรอันนี้มันอยู่ในภาคอภิปรัชญา ถ้าเป็นความผิดพลาดของของของอริสโตเติลในภาควิทยาศาสตร์เนี่ย นั่นแหละไม่ได้เราก็ต้องเราก็ต้องใช้กระบวนการแบบวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์ว่าเขาพูดผิดหรือถูกแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นภาคของอภิปรัชญาแบบเนี้ย เราก็ต้องใช้เหตุผลไปหักล้างเขาถ้าเหตุผลที่หักล้างเขาเนี่ยมันแข็งแรงน้อยกว่าที่เขานำเสนอมาเหตุผลของเขาก็สมควรที่จะคงอยู่ต่อไป อ่ะเหมือนเรื่องเหมือนเรื่องทุกอย่างที่เป็นผลย่อมต้องมีเหตุเนี่ย มันจำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไปไหมคือถ้าเราไปล้มอันนี้ของอริสโตเติลได้เราก็ต้องมีคำอธิชุดคำอธิบายที่ดีกว่าว่าทำไมมันถึงไม่เป็นอย่างนั้นแล้วประโยคนี้เนี่ยเราเอาวิทยาศาสตร์ไปล้มได้ไหมที่บอกว่าทุกผลจำเป็นต้องมีเหตุ มันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างที่อริสโตเติลพูด ข้อหนึ่งเป็นอภิปรัชญาไปทั้งหมดและข้อสองไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างที่แกพูดอ่ะ มันจะผิดเสมอไปถูกไหม อ่า
คือผมไม่ได้บอกพี่เชคอืมพี่เชคไม่อยู่เมื่อวานผมไม่ได้บอกไปคือเอางี้ไล่ไล่ไล่ step ไปนะ อภิปรัชญาผมบอกว่าโอเคมันเชื่อได้ แต่เราควรหยิบเรื่องเชื่อหยิบอันไหนที่จะเชื่ออะไรเงี้ยหยิบเลือกมาบางอันโดนพิสูจน์แล้วไม่จริงหรืออะไรเงี้ยเราก็อย่าไปหยิบแต่เขาบอกว่ามันเลือกไม่ได้ถ้าเชื่ออภิปรัชญาต้องเชื่อทั้งหมด พี่พี่เห็นพี่เห็นปัญหายัง
ถ้าถ้าแบบนี้ไม่ได้แล้ว อ่าผมยกตัวอย่างนี้เหมือนเรื่องจิตอ่ะถ้าเอาตามนิยามถ้าเอาตามนิยามของอริสโตเติลเนี่ยจิตคือความสมบูรณ์ขั้นแรก ซึ่งเกิดขึ้นกับสิ่งมีชีวิตที่มีศักยภาพในการมีชีวิตถ้าแปลเป็นภาษาไทยอะนะคือผมเรียนเป็นเวอร์ชั่นภาษาอาหรับผมจำนิยามของเขาเป็นแบบนี้ อ่าหนังสือเขาที่ผมเรียนเนี่ยเป็นภาษาอาหรับเขาก็บอกว่า จิตคือความสมบูรณ์ขั้นแรกของสิ่งที่มีศักยภาพจะจะจะพัฒนาจะสมบูรณ์ได้อะไรแบบนี้ซึ่งพอไปพอพอยึดนิยามเนี่ยแกก็จะไปพิสูจน์หมดว่าว่ามันมีจิตของพืชจิตของสัตว์จิตของคนอ่าแล้วก็แต่ละจิตเนี่ยมันก็จะมีระดับความเข้มข้นของการดำรงอยู่ที่แตกต่างกัน ไอ้แบบเนี้ยมันเป็นการนิยามแล้วก็มันเป็นการจัดหมวดหมู่ซึ่ง คนที่คนที่ชอบหมดคนที่ชอบการแบ่งนิยามหรือให้นิยามแบบเนี้ย เขาก็ไม่ได้มีเหตุผลที่จะต้องไปแบบไปล้มล้างว่านิยามของเขาไม่ไม่ดีไม่สมบูรณ์ไม่อะไร มันคนมันก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่ออกมานิยามแบบอื่น แล้วก็มีกลุ่มหนึ่งที่ยึดนิยามแบบอริสโตเติลเหมือนเดิม อ่า
แต่อันนี้ต้องไอ